เราจะทำการต้มใบเตยกินกันค่ะ เอาลงอย่างนี้เลยนะคะ ต้มใบเตยหอมๆ กินกับกาแฟค่ะ น้ำใบเตยของเราหอมแล้วค่ะ หอมๆแล้ว หอมแล้วนะ เป็นสีแล้ว ทำการทำกาแฟได้เลยค่ะ วันนี้เรากินกาแฟสำเร็จรูปนะคะ แบบนี้ แต่ก็ยังเป็นกาแฟดำเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำใบเตย ต้มน้ำใบเตยหอมๆนะคะ แล้วก็ใส่ โอ้ย หอมมากเลยค่ะ หอมๆเลยค่ะ หอมมาก นี่ค่ะ น้ำใบเตยก็ยังเหลือ สามารถเอามากินใส่อย่างอื่นได้ อาจจะใส่น้ำตาลหรือใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะ กาแฟหอมๆได้แล้วค่ะ กาแฟดำใส่น้ำใบเตยนะคะ ตอนสายๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ